The World on This Day.
ถ้าเอ่ยถึงบุคคลสำคัญของไทยที่ประกอบคุณประโยชน์แก่โลกและประเทศชาติราชอาณาจักรจนได้รับการยกย่องว่าเป็นบุคคลสำคัญของโลกเป็นคนไทยคนแรกแล้วแล้วก็มีเพียงพระองค์เดียวนั่นก็คือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพพระโอรสในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนี่แหละครับทรงดำรงตำแหน่งที่สำคัญทางการทหารและพลเรือนเช่นเจ้าพนักงานใหญ่ผู้บัญชาการทหารบกอธิบดีกรมศึกษาธิการองค์ปฐมเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยเสนาบดีกระทรวงมุรธาธรนายกราชบัณฑิตยสภาองคมนตรีในรัชกาลที่ห้ารัชกาลที่หกและรัชกาลที่เจ็ดและแม้เปลี่ยนแปลงการปกครองโดยคณะราษฎรแล้วก็ยังได้รับการแต่งตั้งเป็นอภิรัฐมนตรีนอกจากนี้ยังทรงเป็นองค์ผู้อำนวยการก่อตั้งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและโรงเรียนนายร้อยตำรวจด้วยทรงพระปรีชาสามารถในด้านการศึกษาการสาธารณสุขการปกครองความสัมพันธ์ระหว่างประเทศหลักรัฐศาสตร์ประวัติศาสตร์โบราณคดีและศิลปวัฒนธรรมทรงได้รับพระสมัญญานามว่าเป็นพระบิดาแห่งประวัติศาสตร์และโบราณคดีไทยเรียกได้ว่ากิจการหลากหลายประการในราชอาณาจักรไทยที่สืบทอดมาจนทุกวันนี้ล้วนถือกำเนิดจากพระปรีชาสามารถของพระองค์ทั้งสิ้นสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงประสูติในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า นี่แหละครับ
The World on This Day. This is the independence concept of Thai Post newspaper.